เด็กเวนซาริเอลของเราก็ นะคิดว่าจานหมีจะเกลือไหมทุกคน มาครับผมทะลุที่หน้าหน่อยนี่ไงเสมอโชว์ไปหนึ่งทีผมอยากจะโชว์ว่าวันเนี้ย ulti จานหมีต้อง6 The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน7บาทในราคาถูกมากๆสะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอนเดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาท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 กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เลยเราก็จะไปเปิดกาชากันเหมือนเดิมนะฮะนี่ไงน้องบุญฮิวเรามีปีกด้วยอย่างเท่เดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะฮะเป็นตู้ของ Festival d i a n e นะครับก็ใน patch นี้ตัวละครอย่าง Festival d i a n e เขาก็ได้เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วก็เป็นอีเวนต์ครบรอบ2ปีของเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟ global นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในตู้นี้จะเหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีหรือเปล่าที่ผมเคยเปิดทำคลิปก่อนหน้านี้นะฮะมาเราไปดูตู้กันนี่เลยนะครับก็จากการันตี900เหมือนกันเป็นตู้ Fest ไงก็จะมีป๋ามีบันมีคิงนะครับแล้วก็มีราชินีเดียเน่นะฮะเราดูอัตรา rate สิอัตรา rate ก็อยู่ที่ 0.25 เหมือนกัน ส่วนตัวละครที่เหลือก็เป็นตัวที่แบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะก็มีแค่ทราเมเอลที่ดีนะฮะมีอาเธอร์ก็ถามว่าดีไหมตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับลงดันได้อยู่นะแล้วก็มีเมเกอร์ด้านะครับเอาไปลงบอสนกนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเด็กเวนซาริเอลของเราก็ นะเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับแต่เป็นร่างสอง <laughs> อย่างชอบ ผมขอเลยผมขอน้องเดียเน่ก่อน900เพชรละกันผมอยากจะโชว์ว่าวันเนี้ย ulti จานหมีต้อง6 6/6แน่นอน900เพชรเนี่ย1การันตีเนี่ยผมจะโชว์6/6เลยทุกคนมานะฮะเราก็ไปประเดิมตูมแรกกันดีกว่าก็ฝากทุกคนด้วยนะครับคนไหนที่ชอบเกมกาชา7บาปแล้วก็คนไหนที่คิดว่าพี่ไม่เกลือเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คนไหนที่คิดว่าพี่เกลือก็กดไลค์เหมือนกันนะครับบอกทุกคลิปเลยนะฮะก็ฝากด้วยทุกคนนะคลิปนี้ขอสัก400ไลค์แล้วกันนะฮะได้หรือเปล่าถึงไหมจานไม่ถึงก็ต้องถึงแหละนะมาทุกคน เราก็ไปเปิดกาชากันดีกว่ากับตูมแรกแบบเบิ่มๆตู้ Festival เหรอจานหมีกลัวหรือเปล่าก็ไม่กลัวหรอกนะความเกลือเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ยูกิเนี่ยคือยูกิพี่ก็ไม่เกลือหรอก7บาปมันจะเกลือได้ไงอ่ะอย่าน้อยหน้าเขาสินะฮะมาครับผม30เพชรแรกไปฮะเอาละ อ่ะมานะครับตูมแรก ท้องฟ้ามืดอ้าวแปลงร่างเป็นไง โอ้โหคือแบบตูมแรกก็แปลงร่างเลยอะครับทุกคนนี่ไงสะท้อนกลับไปได้ด้วย โอ้โหนี่คือแบบจานหมีนี่คือมือเทพจัดๆนะคลิปนี้นะฮะมือแบบมืออย่างก๊อตอ่ะ มาฮะ ยังไงอะครับดึงเลยเป็นสีทองก็มาดิครับผมดึงเลยสีทองไงดึงเลยสีทองไงฮะโดนที่หน้าไปดิครับ นี่ไงดึงเลยสีทองไงเปลี่ยนสีโชว์ไป1 step ถ้วน SR กี่ตัวเนี่ยหูยเพียบ SR เพียบเลยเรา skip เลยจังหวะนี้เราลุ้น SR พอ เปลี่ยนสีหรือเปล่าเปลี่ยนสีกี่ตัวเฮ้ย เชอวันนี่คือกดเร็วเกินไง <laughs> ขำโชว์ไปหนึ่งที มายังมีต่อไหมเปลี่ยนสีต่อหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนสีแล้วเนาะ skip เลยแล้วกันเรียบร้อยก็ยังได้ตัวเฟสมาตูมแรกไม่เป็นไรถือว่าเป็นเลิกงามยามดีได้ตัวเฟสมาเลยมาตูมที่2ไปครับผม มาครับตูมที่2ยังไง skip แดงมีหมูฮอกดาบหักด้วย ไม่แปลงร่างนะยังไงอะฮะอือหือเรียบร้อย GG มาตูมที่3 90เพชรมาตูมที่3มีหมูฮอกเหมือนเดิมถือกิ่งไม้เทพไหมแปลงร่าง2โชว์ไป1 step ถ้วนท้องฟ้าสว่างโดนต่อยหรือเปล่านี่เรียบร้อยเขาเรียกว่าโปรยเกลือไปก่อน7บาปต้องโปรยเกลือไปก่อนอย่างนั้นอยู่ไม่ได้มาตูมที่4ยังไงครับผมตูมที่4ผมว่าผมต้องใช้สูตร skip แล้วอ่ะทุกคนคือมันไม่ได้แล้วนะฮะ ต้องใช้ไม้ตายก้นหีบสูตร skip ในตำนานในตำยาน มาตูมที่5ตูมที่5ก็มีหมูฮอกก็ skip โชว์ไปดิครับ ก็ SR เพียบอยู่นะ SR เพียบอยู่นะมาตูมที่6ไปครับผมตูมที่6อย่าไปยอมแพ้ แต่หมีต้องอย่าไปยอมแพ้ไงล่ะ skip ดีครับนี่ไง
เฮ้ย
โอ้โห SR รัวๆตูมที่7มาครับผมตูมที่7ก็มีหมูฮอกเหมือนกันนะฮะถือกิ่งไม้ท้องฟ้ามืดด้วยไม่แปลงร่างก็ skip ดีครับ เจ้าของหมูฮอกออกมา2ตัวนะฮะจานหมีคือจานหมีจะเกลือให้ได้ใช่ไหมเกมนี้ตูมต่อไปตูมต่อไปก็ skip เลยนี่ไงโอ้โหเกมโง่เกินบางทีอะเกมกากเกินตูมที่9แล้วใช่ปะตูมเนี่ยลืมนับอีกแล้วไงแต่ก็ไปดิครับตูมที่9นะฮะมายังไงหมูฮอกเลยเพื่อนนี่ไงหมูฮอก
ไอ้เหี้ยแค่
เจ้าของหมูฮอกนี่ไงออกหัวโดดตรงนี้มาตูมที่10 300เพชรแรก ได้มากี่ตัวดีกว่าจานหมียังไงอะครับอ้าวท้องฟ้าสว่างงี้ก็ skip โชว์เลยดิฮะเรียบร้อย นี่หนักเลยหนักเลยไหนดูซิ rate เท่าไหร่ rate อยู่ที่ 6% 6% ก็มาดิครับ ผมอยากจะโชว์ว่าวันเนี้ย ulti จานหมีต้อง6โอ้โหหยาบหยาบมากเกมหยาบยังไงเฮ้ย skip แดงป๋า เอาแปลงร่างอย่างนี้ก็มาดิจานแปลงร่างคือแบบต้องมาแล้วขอดูหน่อยแล้วกันนะ เปลี่ยนสีหรือเปล่าผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนสีแล้วแหละจังหวะเนี้ย
Please.
อย่าเปลี่ยนสีเลยอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้ มายิงมา ขอลูดหน่อยนี่ไงดึงเลยเป็นสีลุงก็โดนที่หน้าไปดิครับ โดนที่หน้าไปดิครับมันต้องมาแล้วจานหมีกี่ตัวดีกว่าตัวเดียวแล้วก็ SR อีก5ตัว มาตัวแรกลุงทวีโก้ตัวที่2 SR ลุงเคนตัวที่3มามาสตัวที่4อ่ะวิเวียนตัวนี้หรือเปล่า ตัวที่5ยังก็เป็นตัวของฮิวโก้นะตัวที่6ตัวนี้ชัวร์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตัวที่7แล้วกันพลทหารเดียนนี่ นะ SR SR มาแล้ว UR ต้องมา UR SSR ต้อง มาแล้วครับผม บันนรกนรกเลยเลทเนี่ยนรกเลยเรียบร้อยผมได้ SSR อยู่กี่ตัวเนี่ยเปิดมา330เนี่ยได้มา2ตัวเองมีป๋ากับมีบันโคตรหยาบนะฮะมาตุ่มที่12เอามืดนานอย่างนี้ก็คือรู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะเอา ก๊อกซี่โอ้โหได้ก๊อกซี่มาเฉยตุ่มที่13มาครับผมตุ่มที่13นะฮะ ยังไงอะครับ skip รัวๆเลยจังหวัดเอ้า ไม่ผมยังไม่เคยมีอะตัวเนี้ยเพิ่งรู้นะว่าไม่เคยมีตัวนี้เหรอ อิสตินตัวนี้ไม่เคยมีอะครับเอาไม่เป็นไรแล้วกันตูมที่14ไปฮะ ตูมที่10เอ้าเฮ้ยดาวตกอย่างนี้มาชัวร์ผมว่ามาชัวร์ไม่มาให้ถีบนี่ไงนะ นี่ไงสะท้อนกลับไปได้ด้วยควงดาบเล่นโชว์เลยจังหวะนี้ ดึงเลยเป็นสีทองนะฮะเปลี่ยนสีหรือเปล่าอย่างนี้ ทะลุเปล่าไม่ทะลุด้วยเสมอ เสมออย่างนี้น่าจะเป็นตัวเดียว เป็นตัวเดียวชัวร์ โห SR 5ตัวอีกแล้วเลย5ตัวอีกแล้วอย่างนี้อาการไม่ค่อยดี ตัวแรก Hauser Ranger ตัวที่2ก็เป็นฮิวโก้นะฮะเราก็ข้ามไปรัวๆเลยมหาเทพลูนมาอย่างนี้ก็มาดิครับผมปรีเซีย ไซมอนตัวไหนตัวนี้หรือเปล่ายังไม่ถึงเมลิโอดัสไปแล้วครับผมมาสเตอร์ ตัวนี้แหละก็ยังไม่ถึงไง รีบไงกิลทันเดอร์ ตัวนี้ของจริงไปดิครับ ไม่มาให้ถีบโอ้โหยังชอบเลยว่ะก๊อกซี่เองจะเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งไม่ได้นะตูมที่15ไปครับผม ตูมที่15งี้ก็ skip โชว์เลยดิเกลือแน่นอน นี่ไง ulti 66ไม่น่าจะได้และจานดูทรงและเกมโง่เกิน late game นี้ skip รัวๆเลยครับผม โอ้โหถามจริง คือไม่มาจริงๆเหรอครับนี่คือขี้เกียจนับตูมแล้วว่าตูมเท่าไหร่แต่ขอให้มาสักตัวหนึ่งก็ยังดีไง ยังไงอะครับโอ้ ถามจริงผมอยากรู้ว่า rate แบบเคยมีใครได้แบบว่า66แบบ900เพชรเคยมีในโลกนี้ปะ นี่ไงล่ะเอาเรื่อง รัวๆรัวๆ19แล้วหรือเปล่าตูมเนี่ย นี่ไงล่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ โอ้ ซาลิเอล อะไรกันครับเนี่ยตูมที่20ในตำนาน มาครับผมตูมที่20นะครับ skip โชว์เลยดิครับจัง อะไรวะคือแบบเดียเน่มันออกยากออกเย็นหรือเกินเนี่ย 6% เนี่ย 6% เนี่ยมันออกยากออกเย็นหรือเกินเนี่ยดูไม่ได้ด้วยเนี่ย มา เชอะวันสงสัยต้องทำคลิปเชอะวันแล้วมั้งเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งตูมที่21ผมขอหน่อยได้ไหม เกม ดาวตกมาอย่างนี้มีหมูฮอก มีหมูฮอกแปลงร่าง2ดาวตกอาการมาหรือเปล่าอาการจะมาหรือเปล่าเพราะว่ามีหมูฮอกไง หมูฮอกมันโอกาสเกลือมันมีสูงปี๊ดเลยทุกคนหมูฮอกอะนะ มาครับผมยิงมา คิดว่าจานหมีจะเกลือไหมทุกคน มาครับผมทะลุที่หน้าหน่อยนี่ไงเสมอโชว์ไปหนึ่งที เสมอโชว์ไปหนึ่งทีไงตัวที่2มาตัวแรกเป็น SR นี่ หมูฮอกออกไปแล้ว มัสคอตโกหมูฮอกออกไปแล้ว มาตัวที่2 SSR เดียนเน่เฟส ให้ตูรู้สึกยังไงวะเกมนี่คือแย้จะไม่ให้ผมแบบได้ดีๆใช่ไหมเดิมๆแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะเพราะว่า rate มันเกลือเนี่ยตูมที่22ไปครับผม อ้าวแล้วไงตูมที่22ก็ skip โชว์เลยดีครับ อะไรกันครับเนี่ย23แล้วจานเฮ้ยเดียนเน่เฟสไม่ออกจริงอะฮะถามจริง ผมถามจริงโอ้โหบัน คือตัวเฟสออกทุกตัวเลยยกเว้นเดียนเน่นี่เพื่อนตูมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ10 24ป่ะมา หมูฮอกอะ ดาวตกงี้ก็ skip เฮ้ยยังไม่เคยได้จริงเหรอเนี่ยอ๋อแสดงว่าตู้นะผมไม่ได้เปิดนะไอ้ตู้ โมโนกับตู้ของอีสตินยังไม่ได้เปิดนะฮะไม่เป็นไรอย่าไปหยองตูมต่อไป เราต้องสู้ต่อไป ตู้ต่อไปให้โลกใบนี้ได้รู้SR เดียนนี่ UR SR ไม่ออกได้แต่ SR โอ้โหยังชอบ มาตูมต่อไปคืออย่าไปหวั่นจานหมีอย่าไปหวั่น skip โชว์ เฮ้ย ผมนี่อย่างชอบ ยังไง skip ต่อ โอ้โหนี่คือแบบมันสุดตีนจริงๆทุกคนตู้นี้นะฮะ ตูมที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็มาดิครับดาบ จะบอกว่ากิ่งไม้เทพบอกดาบเมื่อกี้ ดาบเกลือ ตูมที่29แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะโอ้โห29ตูมและเดียนเน่ไม่มาสักตัวหนึ่งทุกคนเป็นไปได้หรือเปล่าฮะเกมนี้โอ้โห GG อะไรวะ ตูมที่30ในตำนาน ยังไงครับผมตูมที่30ดาบหักมีหมูฮอกไม่แปลงร่างสคริปต์ทองท้องฟ้าสว่างอย่างนี้ก็ไม่โดนต่อยซะด้วยโอกาสมาแล้วหรือเปล่าโอกาสนี้เพื่อเธอหรือเปล่าเดียเน่ ยังไงฮะ ยิงมา ยิงมา นี่ไงดึงเลยเป็นสีฟ้าซะด้วย สีฟ้าก็เสมอไปดีครับขอเป็น SSR หน่อย UR SR โอ้โห SR เบิ่มเบิ่มสคริปต์โชว์เลยอย่างนี้ เฮ้ยอย่างชอบเลยเว้ยเกมโอ้โห GG easy เป็นไงฮะตู้นี้ใครจะบอก66ให้ถีบเลย1การันตีมันจะ66ได้ยังไงอะครับทุกคน เลทอย่างนี้นะฮะโอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับพอแล้วนะ เจอกันเกมหน้าแล้วกันโอเคทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะคนไหนที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนหรือว่าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับห่วงเล่นไปหนึ่งทีนะสวัสดีผมไม่ไหวเกมนี้เกลือเกิน